สวัสดีครับพบกับ Prommin D.I.Y อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ ลูกปืนนะครับ ออกตรงหัวท่อตรงนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ นี่เห็นไหมครับลวดเชื่อมทองแดง อันนี้ซื้อมาเมตรละสี่สิบกว่าอ๋อเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับแปดสิบบาทนั่นแหละครับตีไป นะครับ ก็ไม่ไม่แพงนะครับเมตรหนึ่ง โอเค ทีแรกเรามาดัดให้มันตรงก่อนนะครับ หาอะไรก็ได้นะครับเอามาดัดนี่นะครับ ใช้เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ไม่ค่อยนะครับ ดัดดัดไป เอาประมาณนี้ก็พอนะครับ แล้วต่อมาเราเลื่อยตัดเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ตัดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปมาตะไบกันนะครับ จุดไฟเลยนะครับ เพื่อลนท่อนะครับ วางไปเลย นี่นะครับ เรายอมเสียสละท่อทองแดงนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ นี่ บีบไว้นะครับ มา อือหือ นี่นะครับ ลนเลย ลนไปเลยนะครับ โอเคนะครับ มา ต่อไปไปดัดกัน ดัดให้ตรงกันนะครับ แค่นี้แหละครับ มาจะมาเรามาดัดกัน ครับ โอเค เห็นไหมครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ อย่างนี้แหละนะครับ มา ยัดไปได้ลึกมากนะครับตัวนี้โอเคต่อมาเรามาตัดกันเลยนะครับตัดประมาณตรงนี้นะครับนี่ครับ นะครับ แล้วตัดเสร็จเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้ขัดทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มองไม่เห็นหรอกนะ ครับ ต่อมา วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับต่อไป อี พี หน้าผมอาจจะพา เจาะรูนะครับเจาะรูตัวท่อตรงนี้นะครับ มา ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดี